วัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เรามีของมารีวิวด้วย เราทำเองหมดเลยนะ มีทั้งแบบกล่องกระดาษกับ ถุงพลาสติก คือถุงพลาสติกเบามาก เราขอลองแกะนี้ก่อนนะ ข้างหลังก็มี เป็นรูปให้ดูนะ อันนี้เป็นสีเขียวเขาบอกว่าถุงสุ่มหน้ายิ้มค่ะที่เราทำเอง เราแป๊บนึงนะคะ ถุงหน้ายิ้มเหมือนกันแต่ว่า
นาวาลง
เขามีการให้ข้างหลังด้วยค่ะ
วิดีโอสั้นหรือยัง
เขา มีการให้ข้างหลังเหมือนกันเลย เราขอลองแกะถุงนี้ก่อนถุงนี้เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยถุงเนี่ยมีปะให้ด้วยค่ะแกะกัน แล้วขอแกะ เขาให้แกะทางนี้นะ แกะกัน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แกะได้แล้ว ดูกัน เราจะไม่ดูการ์ดนะคะ การ์ด จะไม่ดูการ์ดให้แค่ทุกคนดู เรามองไม่เห็นนะ เราหลับตาอยู่ โอเคค่ะ โอเคมา ดูกันเลย เห็นหน้าไหมคุณ อ้าวผิดด้าน ได้ไม่ได้สีเขตอ่ะ ทุกคนเราได้หน้านี้ หน้าที่สองหน้าตรงกลางเนี่ย เขาบอกว่าเป็นสกุชชี่ด้วยนะ เราทำเองเราก็ไม่ต้องบอก เราก็รู้เลย คือแบบ นะคะ เอาใส่ถุงเหมือนเดิมนั่นเอง เอาใส่ถุงเหมือนเดิมหมดเลย ขอใส่ถุงเหมือนเดิมก่อน มาดูนี้กัน คืออันเนี้ย มันเป็นกล่องกระดาษทำยากมากนะ คือทำยาก คือแถมติดสกอตเทปยิ่งยาก การ์ดนะคะคือการ์ดโผล่ออกมาแล้ว ไม่รู้ได้ คือเหมือนกันเลยนะ อ้าว หน้าค่ะ ไม่เป็นไร เราไม่ต้องดูการ์ดหรอกค่ะ ไปการ์ดลง อ่ะ เราไม่ต้องมีการ์ดหรอก คือการ์ดพังไปแล้ว คือการ์ดพังไปแล้วนะคะ มาเปิดกันเลย เปิดหน้าไหนอ่ะ อันนี้ไง นี่ไง เขามี แป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะ มาแกะกัน เขามีซิปให้ด้วย อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ คือเราไม่ต้องดูการ์ดหรอก หน้า secret ก็จะเป็นหน้าแบบนี้เลย คือหน้าเป็นเครื่องหมายเนี้ย นั่นแหละ แกะเอาไม่ได้ นะทุกคน หน้าอะไร secret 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 ไม่ค่อย slow เท่าไหร่ แต่ก็ slow นะคะ มันนิ่ม เดี๋ยวเราเอา squishy ของเราให้ดู คือไม่เทียบเท่าเนี้ย อันนั้น slow กว่าตั้งเยอะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ มาแล้วนะคะ เนี่ย squishy ทำไว้เต็มถุง คือขอบอกไว้ก่อน squishy ทำไว้เต็มถุงเลย มันแน่นเกินไปป่ะเนี่ย แกะไม่ได้ ใช้ไฟฉายก็เลย เราไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ชอบมันแม่นแน่น คือเราชอบมันแม่นแน่นมากอะ จนต้องให้ถูกเป็นเงี้ย มาดูกันมาจัดอันดับ ที่ของที่ slow ที่สุด อันไหนค่ะเราก็จะ ทำทีเดียวเลย คือเราจะบอกให้ อันที่ slow ที่สุดที่เราชอบก็เป็นข้าวปั้นค่ะ ข้าวปั้น คือข้าวปั้น slow ที่สุดเลย คือแต่ช่วงนี้มันไม่ค่อย slow หรอก ส้มดีเนี่ย slow มาก อย่างที่สองอันดับ สองนะคะ เป็นแตงโม แตงโม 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 อุ้ย โอ้ย ตกพื้นเลย คือ slow อยู่นะ อันดับสามเป็นคิตตี้ คิตตี้ไม่ค่อย slow เลย สั่งมาตัวตั้งละ10 บาท ไม่คุ้มเลย บีบปั๊บเด้งขึ้นมา อันดับสาม อันดับสี่จะไม่ให้เป็นอะไร คีย์บอร์ด คือคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดคือทำเองเลย มีคีย์บอร์ดหกอันด้วยนะ อันดับ 5 อันดับ 5 อันดับ 5 นะคะ อันดับ 6 เป็นสาย อันดับ 7 เป็นสายรุ้งค่ะ อย่าใส่ใจพวกสาระแน อย่าเลยปากรบปากกา บ๊ายบาย อย่าไปคนกำชนลิงนะ เสียเวลาการมาหากิน บ๊ายบาย